สวัสดีครับพบกับผมแล้วนะครับผมตรงๆนะครับผม วันนี้มากับอาหารแนวแบบฝรั่งเศสนะครับผมก็จะมีแบบผักโขมอบชีสแล้วก็ครัวซองนะครับผมครัวซองนี่จิ้มกับเนี่ยสังขยาใบเตยเลยนะครับผม เห็นแล้วก็น่ากินมากครับ อันนี้ก็ชีสหอมมากนะครับ คือหอมแบบพวกเนื้อพวกอะไรอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาลองชิมครัวซองกันก่อนนะครับ เดี๋ยวใช้ช้อนนี้ก่อนนะครับ โอ้ ก้น ดูนี่ เนี่ยอุ้ยร้อนเป็นชีสออกมาแล้วไหนเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยผมก็ตักพร้อมกับเนื้อเขานะครับ จิ้มเลยนะครับ อร่อยมากครับหอมชีสมากครับและหอมกับตัวสังขยาใบเตยของเขาด้วยครับ เฮ้ยผมลืมบอกไป ที่ผมซื้อมาทั้งหมดนี้มาจากร้าน All for You นะครับผม เฮ้ยไม่ได้ซื้อนะครับแต่ว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ผมครับเขาให้ผม มารีวิวกินครับผม ครับเดี๋ยวมาลองอาหารกันไปนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากลองไปร้านนี้นะครับ อันนี้ครับจิ้มนะครับ สมชื่อนะครับ All for You เนี่ยอร่อยมากครับ ครัวซองเขาก็ดีนะครับมีชีสด้วยนะครับ อันนี้คือผักโขมอบชีสนะครับคือหอมชีสมากอ่ะ แป้งก็ดีนะครับอันนี้ ไม่แข็งเกินไปจริงๆแล้วผมเอาไปอบมานะครับเพราะว่า ผมรอนานนะครับ นี่ผักนะครับเนี่ย กินแล้วได้แบบ ครบ5 หมู่นะครับ นั่นแหละครับ อร่อยมากครับผักไม่แบบ ไม่เหม็นกลิ่นนะครับกำลังดีเลย สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอย่าลืมนะครับร้าน All for You นะครับ มีทุกอย่างให้สำหรับคุณที่เป็นของกินผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับบ๊ายบายกินต่อแป๊บ